อนุโลมปัจจยาการ 24 นิพพิทาเป็นปัจจัยให้เกิดวิราคะ ใช่ครับ นิพพิทาเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดวิราคะ อย่างแน่นอนนี่คือลำดับของกระบวนการที่เกิดขึ้นในเส้นทางแห่งการปฏิบัติธรรมเพื่อความหลุดพ้น ความสัมพันธ์ระหว่างนิพพิทาและวิราคะดอกจันนิพพิทา ความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด คือการที่ปัญญาเห็นแจ้งในความจริงของสรรพสิ่ง อนิจจังทุกขังอนัตตา จนเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายไม่ติดข้องไม่ยินดีในสิ่งเหล่านั้นอีกต่อไป เพราะเห็นโทษภัยของมันอย่างชัดเจนดอกจันเมื่อจิตเกิดนิพพิทาอย่างแท้จริงแล้วความเบื่อหน่ายนี้จะนำไปสู่วิราคะวิราคะคืออะไร วิราคะ วิราคะ หมายถึงความคลายกำหนัดหรือความปราศจากราคะ ความติดใจยินดีความกำหนัด เป็นสภาวะที่จิตปราศจากความอยาก ความติดข้องความผูกพันในสิ่งทั้งปวง หรือพูดง่ายๆ คือความไม่ติดนั่นเองดอกจันราคะคือกิเลสตัวหนึ่งที่ทำให้จิตใจติดข้อง ผูกพันและอยากได้ในสิ่งต่างๆ เช่นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอารมณ์ ดอกจันวิราคะคือสภาวะที่ราคะนั้นถูกคลายออกไปหรือดับไปจากจิตกลไกการเชื่อมโยงเมื่อจิตได้ยถาภูตญาณทัศนะ รู้เห็นสิ่งตามความเป็นจริง ก็จะเกิดนิพพิทา ความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด ขึ้นดอกจันนิพพิทาเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นขององค์การถอนตัวออกจากความยึดติด เมื่อเห็นว่าสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนก็จะไม่มีเหตุผลที่จะเข้าไปยึดมั่นถือมั่น หรือปรารถนาสิ่งนั้นอีกต่อไปดอกจันความเบื่อหน่าย นิพพิทา นี้จะค่อยๆทำให้ความกำหนัดยินดี ราคะที่เคยมีอยู่คลายตัวลงหรือจางหายไปในที่สุดดอกจันเมื่อราคะจางคลายและดับไปอย่างสิ้นเชิง นั่นคือการเกิดวิราคะเปรียบเทียบง่ายๆ ดอกจันถ้าคุณเห็นว่าอาหารบางอย่างมีสารพิษ ยถาภูตญาณทัศนะ คุณจะรู้สึกเบื่อหน่าย ที่จะกินมัน นิพพิทา ดอกจันความเบื่อหน่ายนั้นจะทำให้คุณ คลายความอยากที่จะกินอาหารนั้นไปโดยปริยาย วิราคะ และในที่สุดก็เลิกกินไปเลยความสำคัญของวิราคะ วิราคะเป็นสภาวะที่สำคัญอย่างยิ่งในเส้นทางสู่การพ้นทุกข์ เพราะเป็นสภาวะที่จิตไม่ถูกกิเลสครอบงำอีกต่อไป เมื่อจิตปราศจากราคะแล้วกิเลสตัวอื่นๆ ก็จะอ่อนกำลังลงและนำไปสู่วิมุตติ ความหลุดพ้น ในที่สุดดังนั้นลำดับของธรรมะจึงเป็นไปตามนี้ ยถาภูตญาณทัศนะนิพพิทาวิราคะวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ วิชชา นิพพิทาจึงเป็นก้าวสำคัญที่ผลักดันให้จิตก้าวไปสู่สภาวะแห่งวิราคะอันเป็นหนทางแห่งความหลุดพ้นครับ วิราคะคือความคลายกำหนัดหรือความปราศจากราคะนั่นคือความไม่ติดข้องในสิ่งใดสิ่งใดอีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหรืออารมณ์ต่างๆความหมายของวิราคะคำว่าวิราคะมาจากภาษาบาลีประกอบด้วยดอกจันวิวิแปลว่าปราศจากไม่มีคลายออกดอกจันราคะรากาแปลว่าความกำหนัดความติดใจความยินดีความอยากได้ความใคร่ดังนั้นวิราคะจึงหมายถึงสภาวะที่จิตปราศจากความกำหนัดยินดีหรือความติดใจในสิ่งต่างๆอย่างสิ้นเชิงวิราคะแตกต่างจากนิพพิทาอย่างไร หลายคนอาจสับสนระหว่างวิราคะกับนิพพิทาซึ่งเป็นธรรมะที่เกิดขึ้นก่อนหน้าแต่มีความแตกต่างกันดังนี้ดอกจันนิพพิทาเป็นความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดที่เกิดจากปัญญาเห็นโทษของสิ่งนั้นๆเมื่อเห็นว่าสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนก็จะเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายและไม่อยากเข้าไปผูกพันดอกจันเปรียบเหมือนคุณเห็นว่าอาหารบางอย่างมีสารพิษคุณก็จะเริ่มเบื่อหน่ายไม่ค่อยอยากกินมันอีกต่อไปดอกจันวิราคะเป็นสภาวะที่กิเลสราคะความติดใจอยากได้ได้จางคลายและดับไปจากจิตแล้วอย่างแท้จริงเป็นผลมาจากนิพพิทาดอกจันเปรียบเหมือนความเบื่อหน่ายจากการเห็นพิษภัยนั้นทำให้คุณเลิกอยากกินอาหารนั้นไปโดยสิ้นเชิงไม่มีความคิดอยากกินหรือความติดใจหลงเหลืออยู่เลยดังนั้นนิพพิทาเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นขององค์การถอนตัวหรือความรู้สึกที่พาไปสู่การคลายส่วนวิราคะคือสภาวะที่กิเลสนั้นได้คลายออกไปแล้วอย่างสมบูรณ์กระบวนการเกิดวิราคะวิราคะไม่ได้เกิดขึ้นเองแต่เป็นผลมาจากกระบวนการปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องดอกจันสมาธิเมื่อจิตมีสมาธิตั้งมั่นสงบจากนิวรณ์สิ่งกั้นขวางจิตจิตจะมีความใสสะอาดและมีกำลังดอกจันยถาภูตญาณทัศนะด้วยสมาธิเป็นฐานจิตจะสามารถพิจารณาเห็นสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงอนิจจังทุกขังอนัตตาได้อย่างลึกซึ้งดอกจันนิพพิทาเมื่อเห็นแจ้งในไตรลักษณ์จิตก็จะเกิดความเบื่อหน่ายคลายความยินดีในสิ่งเหล่านั้นเพราะเห็นโทษภัยของมันดอกจันวิราคะเมื่อเกิดนิพพิทาอย่างแท้จริงความเบื่อหน่ายนี้จะทำให้ราคะความกำหนัดยินดีที่เคยมีอยู่จางคลายและดับไปจากจิตนี่คือสภาวะของวิราคะความสำคัญของวิราคะวิราคะมีความสำคัญอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนาเพราะเป็นประตูสู่ความหลุดพ้นวิมุตติดอกจันเมื่อจิตปราศจากราคะแล้วจิตก็จะไม่ถูกกิเลสครอบงำอีกต่อไปดอกจันวิราคะเป็นปัจจัยให้เกิดวิมุตติคือความหลุดพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ทั้งปวงดอกจันและเมื่อหลุดพ้นแล้วก็จะเกิดวิมุตติญาณทัศนะคือความรู้แจ้งว่าตนพ้นแล้วซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดขององค์การปฏิบัติธรรมสรุปคือวิราคะคือสภาวะที่จิตปราศจากความติดข้องยินดีหรือกำหนัดในสิ่งใดสิ่งใดอันเป็นผลมาจากการเห็นความจริงของสิ่งเหล่านั้น และเป็นก้าวสำคัญที่นำไปสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์ หากมีคำถามเพิ่มเติมหรืออยากลงรายละเอียดในประเด็นไหนอีก ถามได้เลยนะครับ ถูกต้องครับวิราคะหมายถึงความปราศจากราคะความคลายกำหนัดความไม่ยึดติดหรือความสิ้นกำหนัดยินดีในสิ่งต่างๆ ดังนั้นการที่วิราคะเกิดขึ้นกับขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ และโลกธรรมแปดลาภเสื่อมลาภยศเสื่อมยศสรรเสริญนินทา สุขทุกข์จึงหมายถึงการที่จิตใจปราศจากความยินดี พอใจติดข้องผูกพันในสิ่งเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาหรือไม่น่าปรารถนา ความสัมพันธ์ระหว่าง นิพพิทา และ วิราคะ มีความเกี่ยวเนื่องกันอย่างใกล้ชิด กล่าวคือ ดอกจันนิพพิทา ความเบื่อหน่าย เป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเห็นโทษเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตาของสิ่งทั้งหลายโดยเฉพาะขันธ์ห้าและโลกธรรมแปดดอกจันเมื่อเกิดนิพพิทาขึ้นอย่างแท้จริงด้วยปัญญาความเบื่อหน่ายนั้นจะนำไปสู่วิราคะคือการคลายกำหนัดยินดีไม่ยึดติดไม่ผูกพันในสิ่งเหล่านั้นเพราะเห็นแล้วว่าไม่มีแก่นสารไม่มีสาระไม่มีอะไรน่าไปยึดถือเอาไว้กล่าวอีกในหนึ่งนิพพิทาเป็นเหตุวิราคะเป็นผลเมื่อเบื่อหน่ายในสิ่งใดก็จะคลายกำหนัดในสิ่งนั้นและเมื่อวิราคะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ย่อมนำไปสู่วิมุตติคือความหลุดพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ในที่สุด ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนาครับ